อืม นี่ถือว่าเพิ่มให้ เรียนด้วยตัวเองได้แล้ว ยังหาเงินได้ คิดไม่ออกเลยว่าจะมีอะไรสบายกว่านี้อีก ฉันมีเงื่อนไขเดียวคือรายงานพฤติกรรมจางอีเสียงมาให้กับฉัน แค่นี้มันยากนักเหรอ เดิมทีมันก็ง่าย แต่หลังมีโทรศัพท์นี่มันก็ลำบากมาก คุณให้หนูถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วส่งข้อความมาตอนหนูเรียนอยู่ ไม่กลัวหนูโดนจับได้เหรอ หากถูกจับได้จะดีกว่าเหรอ?